จัดมาแล้วครับผม เจ้าก้าวนะครับแต้มแรกนะครับหมายแรกนะครับ ป่าสูงเมืองกาญครับผม นี่ครับ ไม้ที่สองของเจ้าก้าวนะครับ ก็ได้แต้มที่สองครับผม นี่ครับพามาดูครับผมใกล้ๆเลยครับ ตัวนี้เป็นกระหม่อมแก้วอีกนะครับฝั่งนี้นะครับผมกระหม่อมแก้วตัวที่สองแล้วนะครับ นี่ครับไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า สวัสดีครับพบกับผมนะครับทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่มาต่อนกป่าภูเขาสูงเมืองกาญครับอยู่กับนี่ครับผมอาจารย์ดำมาแล้วนี่ครับหนาว
สวัสดีครับผม
หนาว
สั่นครับสั่น
หนาวครับผม อ่า พวกผมนะครับอาจจะได้ลงคลิปน้อยลงเพราะว่าช่วงนี้ติดงานไม่ใช่ว่าเลิกเล่นนะครับไม่ได้เลิกเล่นนะครับก็ยังเล่นเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวให้ดูทำเลกันครับผม นี่ครับ ตรงนี้เป็นทำเลพี่ดำเคยมาได้แต้มแล้วนะครับรอบนั้นนะครับตรงนี้นกเยอะครับผม แต่ว่าก็มีเจ้าถิ่นอยู่ครับเพราะตอนนั้นมาคุยกับลุงเล่นอยู่แถวนี้เป็นเจ้าถิ่นครับ นี่ครับให้ดูทำเลจริงครับผม มาต่อจริงทำเลจริงครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูนกต่อ นะครับผมก็เอาสองตัวมาเช่นเดิมครับเจ้าก้าวกับเจ้าแวมไพร์นะครับ ส่วนพี่ดำก็เอาตัว นกฝึก เป็นนก เมืองกาญครับเป็นครูอ่างนะครับหลิวตันนะครับแล้วก็เจ้าสอง ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับนกเขาตัวรักเช่นเคยครับผม
อ่า แล้ว
ไอ้
สอประเสริฐเป็นไงมีคนถามอยู่ไหนอยู่บ้าน
รอ รออยู่บ้านครับไม่ได้มาครับ
อ๋อ นี่นี่แดดเพิ่งจะเริ่มออกนะครับนี่ดูเวลาครับผม นี่ครับจะเจ็ดโมงครับผม
ยังไม่ได้เล่น
เสียงนกป่าก็เงียบนกต่อก็เงียบครับตอนนี้
โอ้ย
นี่ครับไปดูบรรยากาศครับเดี๋ยวมารอติดตามลุ้นเราสองคนนะครับว่าจะได้แต้มกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นด้วยกันครับผม จัดมาแล้วครับผม เจ้าก้าวนะครับแต้มแรกนะครับ หมายแรกนะครับ ป่าสูงเมืองกาญครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับผม ใช้ได้เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเอานกมาดูใกล้ๆครับผม นี่ครับผม พาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้ผมดูแข้งแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับน่าจะเป็นกำไลด้วยครับผม กำไลทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแข้งที่ค่อนข้างหายากนะครับ นี่ครับหน้าตาหล่อครับผม นี่ครับ แต้มแรกพิชิตได้แล้วครับผมเจ้าก้าว นี่นะครับเป็นกระหม่อมแก้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม้แรกนะครับแต้มแรกของเจ้าก้าวนะครับประสบผลสำเร็จครับผมนี่ครับผม เนื่องจากที่ เขาไปลุยป่าข้างในนู้นนะครับ
ปีนเขาน่ะ
นี่ครับ
โอ้ยทำเลใส่สวยข้างในอ่ะ
ดู ดูแบกอุปกรณ์ครับ สองสองตัวครับขากล้องกระเป๋านะครับ
เฮ้ยเจอนกเสียงเล็กคาลงยังจัดเลยอยู่ข้างใน
เออเจอของดีครับผมคารมจัดนุ่นก็ขันอยู่นะครับ
แต่มันไม่ข้ามว่ะ
อ่าขันขันมีขันอยู่นะครับแต่ลมลมเริ่มมาแล้ว
เริ่มละเริ่มละเริ่มมีลมละ
ลมเริ่มมาแล้วครับผม
เริ่มสอแววละ
แล้วก็แดดครับผม มีนกป่าขันแต่ว่าไม่เข้าร่วมครับนกเหมือนนกรู้ นี่ครับ
มันไม่กระหึ่มเหมือนรอบที่แล้ววะ
เก็บ สัมภาระครับ
ฮะ มันไม่มันไม่กระหึ่ม
ฮะ เอา ผมบอกแล้ววันแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ครับผม <laughs> สัมภาระเยอะครับ
เฮ้ยแต่ข้างใน work ว่ะ
เดี๋ยว เห็นไหม
ข้างใน work มาก
นกเยอะไหม
มัน มันก็มีอยู่
เข้าร่วมไหมได้เข้าร่วมไหม
เออไม่เข้า
นกรู้ <laughs> นกรู้
แต่ว่ามันรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มัน เหมือนตาลุงพูดหรือเปล่าว่าต้องไปเหย่ใกล้ๆมันอ่ะ
เออ
ใครจะไปเหย่ป่าทึบ
แต่ผมสังเกตแล้วต้องไปโดนต้นจริงๆครับถึงจะเข้าร่วมครับ
ต้อง ต้องไปใกล้ๆต้นที่มันอยู่เลยอ่ะ
อ่า ครับผม เดี๋ยวไปหาหมายสองกันครับผม เมื่อกี้นะครับ ว่าจะไปเก็บนกแล้วนะครับ นั่งอยู่บนกระบะนี้นะครับผม ได้ยินเสียงเจ้าก้าวคูคูนะครับผมตั้งกล้องตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ เปิดกล้องซูมไปนกป่าคูสามคำเจ้าก้าวคูคูกระโดดเหยียบ พะเนียดแล้วครับ ไม่ได้ช็อตเด็ดเลยครับตัวนี้ อยู่ต้นนู้นนะครับ อยู่ต้นนู้นนะครับ หลังๆต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นู่นครับ ต้นไม้ต้นนู้นนะครับผม โอ้ยเปิดกล้องซูมไปดิ้นอยู่พะเนียดครับ นี่ครับพี่ดำนั่งอยู่นี่ เมื่อกี้ก็ไปใส่ข้างในมาเป็นยังไง
อุ้ยใส่ไม่ถึงนาทีบินเข้าใส่เลยเข้าใกล้พะเนียดเลยเอาละมีแต้มแล้วสักพักดีดออกไป แล้วไปอาบแดด
นี่ครับ
แล้วก็
นี่นี่นี่บ้านหลังนี้ครับเลี้ยงนกนกเยอะเสียงดีมีหลิวตันด้วยครับ
เลี้ยงฟังเลยเลี้ยงต่อวะ
นี่ไม่รู้
เฮ้ยไม่งั้นนกจะรู้ได้ไง
อ่านี่นะครับตัวที่ได้มานะเมื่อกี้ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูเฉลยใกล้ๆนะครับผมไม้ที่สองของเจ้าก้าวนะครับ ก็ได้แต้มที่สองครับผม นี่ครับพามาดูครับผมใกล้ๆเลยครับ ตัวนี้เป็นกระหม่อมแก้วอีกนะครับฝั่งนี้นะครับผมกระหม่อมแก้วตัวที่สองแล้วนะครับ นี่ครับไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า นี่ครับ ตัวแรกก็กระหม่อมแก้วนะครับแล้วก็เป็นกำไลพันลำครับตัวนี้ก็กระหม่อมแก้ว แข้งสั้นเตี้ยใหญ่นะครับทริปนี้สองไม้ สองแต้มนะครับเจ้าก้าวนะครับนี่ครับ ส่วนเจ้าแวมไพร์นะครับอยู่ที่นู่นนะครับ นกป่าคาลมเสียงเล็กเข้าอยู่ครับผมแต่ไม่ได้ติดกล้องครับผม เดี๋ยวไม้นี้นะครับเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นหลังจากกินข้าวจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยง จะยี่สิบแล้วครับผม เมื่อกี้เอาเจ้าก้าวนะครับไปใส่ต้นมะขามนะครับแวมไพร์ไปใส่ตรงนี้นะครับ นกมาคูนข้างบนมีคูอ่างด้วยครับแล้วก็บินเข้าไปสู้เจ้าก้าวครับแล้วก็อยู่ในต้นครับ ไม่ออกครับตัวนี้มีคาลมด้วยเนี่ยเพิ่งจะบินเข้าต้นมะขามผมเอานกออกแล้วครับ แล้วก็ เจ้าแวมไพร์ก็นกเข้ามาตีอยู่ข้างล่างครับผม ตีกันอยู่นี่ครับผมแวมไพร์เรียกเรียกไม่เข้าไปครับผมส่วนพี่ดำเมื่อกี้ก็ไปใส่นู้นนะครับ เจ้า เมืองการอยู่นี่ครับผมนกมาเกาะสายไฟเหมือนน่าจะเป็นนกรู้ครับตอนนี้พี่ดำก็อยู่ท้ายรถ เตรียม เก็บของพักนกแล้วครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บเจ้า แวมไพร์ครับเจ้าก้าวเก็บแล้วครับผม ครับผมและแล้วก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเก็บของนะครับก็เลยให้นกต่อนะครับลงกินดินนะครับนี่ครับ มาสัมภาษณ์พี่ดำสักหน่อยครับเป็นยังไงครับวันนี้ทริปวันนี้
มาตั้งไก่ สามไม้ ได้เล่นทีเจ็ดโมงครึ่งกับแปดโมงครับผม สว่างที่กับเจ็ดโมง
โอ
โอ้โห
้ ย
ไม้แรกไม่ได้ลุ้นครับไม้สอง
มา
ไม้สองกับไม้สามก็ไม้สามเมื่อกี้ก็พอได้ลุ้นไม้แรกไม้สองก็ลุ้นไม้สามก็ลุ้นแต่ก็น่าจะเป็นนกรู้ครับนกบริเวณนี้
ถือถือว่านกเยอะ ใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้ผมก็สรุปสองแต้มครับนี่ครับกำลัง มาทำประวัติห่วงขาครับ เป็นสามสิบหก สามสิบเจ็ดครับนี่ครับเดี๋ยวให้พี่ดำถือครับใส่ห่วงขา เพื่อความชัดเจนครับผม ใส่กันครับใส่กันครับ เน้นความชัดเจนครับผม แต่รู้สึกว่ามีแต่ตัวโตๆนะครับ เอ่อ เดี๋ยวทีละตัวครับทีละตัว อ่ะดูครับดูดูผมจับครับผม ล้นมือครับผม ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าแข้งกำไลครับดูครับตัวแรกครับอันนี้แต้มแรกครับ แล้วก็ กระหม่อมแก้วบางๆน่าจะมองมองไม่เห็นเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูครับ น่าจะมองไม่เห็นครับตัวนี้ ตัวนี้แต้มแรกครับผม แต้มที่ สามสิบหกครับหมายเลขสามสิบหกนี่ครับ เดี๋ยวผม ถ่ายรูปก่อนดีกว่าครับผมก่อนที่ใส่ห่วงขาว่าแข้งจะเป็นกำไลครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาใส่แข้งในสายตาผมนะครับผมถือว่าแข้งแบบนี้แข้งแข้งสั้นนะครับสั้นนะสั้นใหญ่ครับ นี่ครับแต่ตัวที่สองใหญ่กว่านี้ครับนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ต้องบีบเข้าไป เรียบร้อยครับนี่ครับผมสามสิบหก นี่ครับ มองเห็นชัดไหมครับ ปิดล็อกครับ นี่แต้มแรกครับผม เดียเดียเดีย นี่ครับแต้มสองแต้มสองมาแล้วครับ นี่ครับดูแข้งครับ บวมใหญ่สั้นเหมือนกันครับ โอ้โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับนกดูครับดูจับตัวใหญ่มาก นี่ครับ นี่ก็เกือบกำไลนะครับผม อ่าดูหน้าตาครับ นี่ครับ อันนี้เป็นศูนย์สามเจ็ดครับ โอเค นี่ครับ ล็อกเรียบร้อย ศูนย์สามเจ็ด ครับผมหลังจากที่ใส่ทำประวัตินกชัดเจนแล้วนะครับผมทริป นี้ก็
มันมาครึ่งวันเรียกทิปได้เลยด้วยวะ
<laughs> ไม่เรียกทริปก็ได้ครับเล่นสามไม้
สามไม้ครึ่งวัน
วันนี้ สามไม้ครึ่งวันครับผม โอ้เดินทางจากสมุทรสาคร มาเล่นเมืองกาญเล่นสามไม้ครับผม
ถ้าถ้านับตอนเอานกขึ้น นกเล่นนกเอาใส่เสร็จนี่ก็นกสู้นกต่อนี่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับผม
ถูกครับไม่กี่ชั่วโมง โอ้แต่อย่างว่าครับผมทริปนี้ก็คงน่าจะปิดเป็นทริปเอ่อปีนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคือครั้งหน้าที่เรามาได้เป็นทริปหลังปีใหม่ไปแล้วครับผมก็สำหรับปีนี้นะครับก็ถืออวยพรไปเลยนะครับให้จารย์ทุกท่านให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันปีหกเจ็ดปีหน้าครับผมเดี๋ยวผมสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ